ต่างๆที่เป็นอาหารไทยนะคะ พวกกะทิอะไรเงี้ยคือเลิศมากเลยนะก็แล้วก็วิวดีมาก ต้องดมก่อน นี่นะคะข้าวผัดเราจะเอาความกรอบของปลา สวัสดีค่ะ พบกับจูนอีกแล้วนะคะ วันนี้จูนจะพาไปทานร้านอาหารนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยสำหรับจูนแล้วก็ใครหลายคนนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเคยไปบ้างแล้วนะคะ แต่จูนว่า ต้องมีหลายคนอีกที่ยังไม่เคยได้ไปนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางนะคะ จากกรุงเทพไปที่ร้านนะคะ ร้านอยู่ย่านแถวบางไทรนะคะ ก็จะประมาณชั่วโมงกว่า ก็ตีซะว่า2ชั่วโมงนะคะ ขับไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือรถติดมาก เพราะว่าจูนเลือกช่วงเวลาที่ ไม่ติดชนอาหารกลางวันเพื่อที่ไปทานคนจะได้ไม่พูดแทรกมาเยอะๆนะคะ ก็จะไปถึงนู่นประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าอาหารร้านนี้นะคะเล่าถึงที่มาก่อนก็คือว่าจูนทานอาหารร้านนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ บ่อยสำหรับจูนก็ประมาณปีนึง 5-6 ครั้งนะคะ แล้วก็เคยพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานก็บ่อยเหมือนกันค่ะจะบอกว่ากุ้งแม่น้ำก็อร่อย แล้วก็ต่างๆที่เป็นอาหารไทยนะคะ พวกกะทิอะไรเงี้ยคือเลิศมากเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปกิน แล้วก็อยากให้ทุกคนตาม location ไปนะคะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารที่ราคาไม่ เขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่าราคาไม่แพงได้เลยนะ เพราะว่าโดยปกติร้านอาหารแถวย่านอยุธยาก็ราคาค่อนข้างที่จะแบบ แพงในบางร้านนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยไม่แพงเลย แล้วก็ของสดแล้วก็ริมแม่น้ำแล้วก็วิวดีมาก เมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำปูหลนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแบบละเอียดอีกทีนะคะ ว่าจูนจะสั่งเมนูอะไรบ้าง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะมีกุ้งหรือเปล่า แต่ก็อร่อยหลายเมนูค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยนะคะ ก็ไปเลยค่ะ เห็นไหม เราก็จะตรงเข้าไป เรื่อยๆนะคะ จน มาเจอทางเขาเรียกว่าอะไรทางเข้านะคะ ร้านมันจะอยู่ริมน้ำเลย มันจะอยู่ช่วงประมาณขวามือนะคะ ของซอยนะคะ นี่มันก็จะมีสามแยกมันจะมี2ร้านนะคะ อย่าเข้าร้านผิดนะคะ มันจะมีซ้ายกับขวานะคะ เราต้องมาร้านนี้นะคะ ป้ายก็ค่อนข้างที่จะแบบจืดแล้วเห็นไหมริมน้ำบางไทร สวัสดีค่ะ ตอนนี้จูนก็มาถึงที่ร้านอาหารริมน้ำบางไทรแล้วนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาเข้าไปดูในร้านนะคะ แต่ว่าทางมันค่อนข้างที่จะเข้ามายากนิดนึงนะ ก็คือเอาเป็นว่าต้องตามแมปมาแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจูนพาเข้าไปดูในร้านนะคะ เราก็ต้องใส่แมสตาม มาตรการนิดนึงนะคะ เหมือนรถจะมีเยอะอะไม่แน่ใจว่าคนจะมาทานเยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าคนมาทานเยอะอะจูนกลัวว่าการที่จูนจะอัดคลิปให้ทุกคนฟังอะเสียงเขาจะเข้ามาแทรกเยอะนะคะ ดูสิ ร้านดูดีลึกลับไหมคะ เนี่ยมันจะแบบติดริมน้ำแบบนี้เลยนะ แล้วแบบมันลึกลับมากๆให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้าท่านอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูในร้านก่อนไม่แน่ใจว่าคนเยอะไหม สวัสดีค่ะ คือจูนจะบอกว่าคนที่ร้านค่อนข้างเยอะมากเลยนะ จูนก็เลยต้องแบบเอาไมค์มาพูดอย่างนี้นะคะ เพื่ออยากให้ทุกคนได้ยินเสียงจูนชัดๆ เดี๋ยวเสียงเขาอ่ะจะแทรกเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าจูนสั่งอาหารไปค่อนข้างหลายอย่างนะคะ อาทิเช่น มีข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดกล้ามกุ้งของที่จูนสั่งไปก็คือกุ้งอ่ะ3ตัวโลนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะยำมะเขือยาวนะคะ แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะคะ ชูชีปลาน้ำเงินนะคะ ต้มยำปลาอะไรสักอย่างจำไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยคุณแฟนเป็นคนสั่งนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวรออาหารมาแล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไมอาหารที่นี่มันไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวนะคะ มันน่ากินมากๆ พูดแล้วจะหาว่าคุยเดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าอาหารน่ากินแค่ไหนนะคะ โอเค ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจูนจะเริ่มทานตั้งแต่อาหารที่จูนชอบที่สุดนะคะ นี่ก็คือนี่แนะนำเลยนะคะ มาต้องสั่งเลยนะคะ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ทอดกระเทียม นี่ น้องคนนี้นะคะ แล้วคืออยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมาก เดี๋ยวจูนจะกินให้ดู กรอบมาก ต่อด้วย กุ้งก็ชอบที่สุดนะคะ แต่ว่า มันกินยากนะ เอาไว้ทีหลัง ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วมันหนึบแค่ไหนนะคะ นี่ที่พลาดไม่ได้เลยคืออันนี้ จูนจะจิ้มเลย นี่นะคะ นี่คือหล่นปูนะคะ ทุกครั้งที่มาจูนจะสั่งกลับบ้านนะคะ ขั้นต่ำเลยอ่ะ มี3ชุดแน่ๆ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้สั่งกลับนะคะ เพราะว่ามาเพื่อตั้งใจมากินแล้วอยากให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีร้านอาหารดีๆ คุณภาพดีๆ ที่แบบอยู่ในซอกในหลืบแบบนี้นะคะ ต่อไปข้าวผัด ต้องดมก่อน นี่นะคะข้าวผัดเราจะเอาก้ามกุ้งนะคะ จากที่เราสั่งกุ้งแม่น้ำมานะคะ เขาจะเอามาผัดนี่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะ เห็นไหม อันนี้ต้มอะไรนะที่รักปลาอะไร
ต้มยำปลาม้า
ปลาม้านะคะ แล้วก็ตักมาแต่เห็ดไม่ได้ตักปลาเลย คือที่มันไม่มีแล้วอะอาหารเต็มโต๊ะมาก ขอชิมที่น้ำซุปก่อนนะ น้ำซุป ต้มยำนี่คือเหมือนทั่วไป แต่ว่าที่จะให้มาแล้วแนะนำให้สั่งจริงๆเลยนะคะ คือกุ้ง หลน แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะคะ ที่แบบว่าเลิศมาก แล้วก็นี่นะคะยำน่าจะเรียกว่ายำมะเขือยาวนะคะ ไข่น่ากินมาก นี่นะคะ อันนี้คือปลาน้ำเงินชูชีนะคะ เป็น เขาเรียกว่าจูนชอบอยู่คนเดียวเวลาที่มาแฟนมาแม่มาก็ไม่ค่อยมีใครกินกับจูนแต่ว่าจูนชอบมากเผื่อถ้าใครมาอย่าลืมสั่งนะคะ คือตอนนี้แสบท้องมากเลยอะ น่าจะเป็นเพราะกินโค้ก ปลาสดมากปลาหวานมากๆเลย ต้มยำมันก็ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปนะคะ แต่ที่จูนเนี่ย ความกรอบของปลา ที่นี่เปิดเพลงกล่อมมากกล่อมนอนมาก อันนี้น่าจะเป็นขมิ้นกับหล่นปู อากาศมันคงน่ากินเบียร์มั้งคะเขาก็เลยกินเบียร์กันเรื่อยๆ ตรงนี้ มันเป็นที่ติดริมแม่น้ำไง คือตอนนี้แสบท้องมากเลยอะ น่าจะเป็นเพราะกินโค้ก อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ถั่วพู
ถั่วพูฉันชอบกินงี้ แล้วก็ใส่หล่นปูลงไปนะ ไม่แน่ใจว่าอาหารราคาเดิมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตอนเช็คบิลแล้วจูนจะมาสรุปราคาให้ฟังค่ะ ตัวใหญ่มาก ว้าว เหมือนเคี่ยว นี่เราก็ต้องตัดกุ้ง อ้าว กุ้งยังไม่ตาย กุ้งดิ้น เอากุ้งที่ตัด มาชุบกับมันของกุ้งนะ ชุบชุบชุบ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม เด็ดๆ หอมมากเลย คำใหญ่ๆเลยนะ ปวดท้องอ่ะทุกคน เหมือนจูนกินโค้กเข้าไปก่อนนะคะ แล้วตอนนี้บ่าย 2แล้ว อาหารกลางวันมันยังไม่ถึงท้องไง เรากินโค้กเข้าไปอ่ะปวดท้อง เพลงก็แบบ น่านอนมากอ่ะ นี่ ได้ดูว่ามันต้องจิ้มอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ก็คือว่าหวัดดีอีกรอบอีดอกหวัดดีอะไรต้องหลายรอบ ก็คือว่าตอนนี้ทานอาหารเสร็จแล้วอิ่มมากนะคะแล้วคือปากซีดไม่ได้เติมปากอะคุณ จะบอกว่าพอกินเสร็จปุ๊บคนไม่มีจ้ะคนไปไหนหมด แต่พอตอนที่มาปุ๊บคนแน่นเลยกล้องต้องโชว์ detail ชุดดิฉันบ้าง ชุดมากิน ข้าวริมน้ำฉันต้องขนาดนี้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เอาเป็นว่าอาหารอร่อยอยากให้ทุกคนตามมากินนะคะ ต้องมาให้ได้นะ แล้วแบบนี่นะคะ จูนก็ได้ส่วนลดเพิ่มด้วยเหมือนแบบว่ามันเป็นส่วนลดของทางร้านนะคะ เหมือนถ้าสั่งกุ้ง1โลได้ส่วนลดทันที200 บาทนะคะ อาหารทั้งหมดก็คือ ขึ้นไว้ให้ดูแล้วนะคะ ว่าค่าอาหารก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะว่าไม่แพงเลย ตอนแรกจูนบอกว่าจูนจะไม่สั่งกลับบ้านสุดท้ายจูนก็ต้องสั่งนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆจูนต้องแบบซื้อไปฝาก อุ๊ยซื้อไป ฝากพี่ๆนะคะ ที่อยู่ที่ข้างบ้านนะคะ ก็คือมีเพื่อนบ้านดีทุกคนเลยทุกคน เอาเป็นว่าต้องจบทริปกินไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้อิ่มมากๆนะคะ อยากจะบอกว่า ไม่รู้จะขอบคุณใครเลย ต้องขอบคุณคุณแฟนที่อุตส่าห์ขับรถพามาทานนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานแค่แบบชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็คือมาได้สำหรับใครที่หาร้านอาหารอร่อย หรือว่าพาครอบครัวมาทานนะคะ แนะนำร้านริมน้ำบางไทรที่นี่เลยมาไม่ยากแต่ว่าทางเข้าอ่ะยากนิดนึงนะคะ โอเค ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ต่อไปนี้จูนจะพาลุย กินนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะพากินกินกินเพราะว่าเรื่องกินคือสิ่งที่จูนชอบนะคะ จูนก็จะพาลุยกินอย่างเดียวเลย มีรอเรือไปอีกรุย โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ happy ค่ะ บ๊ายบาย อิ่มมาก โอ้ด้วยแดด อิ่มมากเลยนะคะ ก็คือว่าตอนนี้รถไม่มีแล้ว ตรงนี้คือรถโล่งหมดแล้ว ตอนที่มากินตอนแรกคือแบบว่ารถแน่นมาก เห็นไหม ไม่มีรถแล้ว ที่จอดรถก็จะมีประมาณนี้นะ เห็นไหมทางเข้า โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน